ฮัลโหล กลับมาแล้ว รอบนี้เราจะไปที่ Little Zoo Garden
Little Zoo Garden อยู่
กำลัง
ละแวก On nut
ใช่อยู่แถว On nut นะคะ ตอนนี้ก็อีก 2 นาทีจากแมปก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง
ไป
ไป โอเค
ถึงแล
ถึงแล้้ว
ว
ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ไปกันเลย
นี่ หน้าร้านเขา ไปกันเลย บรรยากาศ ได้ยินเสียงไก่โอ๊กก่อนเลยไก่โอ๊ก
บรรยากาศทางเดิน
เรียบร้อยแล้วเซ็นด้านนี้นะคะ อันนี้ก็บรรยากาศในร้านนะคะ ของเราติดยัง
ได้แล้ว อ๋อ
ก็รอน้ำ นี่มีน้องเป็ด เล่นน้ำอยู่ ก็มีแก๊งไก่ด้วย
นี่เข้ามาแล้ว
นี่
อันนี้เราซื้อ ticket 2 อัน
ใช่
ก็
แล้วมันเป็นแพ็กเกจว่า
แพ็กเกจก็นี่ได้ตะกร้าเซตอาหารสัตว์ต่างๆ แล้วก็อันนี้น้ำ
น้ำคนละแก้ว
คนละแก้ว
เครื่องดื่ม
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่โกโก้ อันนี้เป็นเออร์เกรย์
ชาเออร์เกย์
นี่
น่ารักมา
ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็กินเติมพลังของเราก่อน
ก เรากินก่อนกินให้เรียบร้อยก่อนค่อยไปเล่นเลยทีเดียวดีกว่า
ใช่
นี่มีไก่แอบอยู่ตรงนี้ด้วย โกโก้หนึบ อันนี้หอมๆเลย หอมๆเป็นเออเก
สตรอเบอรี่หวาน แล้วก็เป็นแบบโกโก้หนึบ
อันนี้อร่อยกว่า
แอบขมๆนิดนึง เอาไปกิน
อันนี้อร่อยกว่าขอแย่ง อยากกินแต่ข้างบน ย่ำหมี่ย่ำหมี่ ไก่หนีเราไป ตรงนั้น ไปให้ตัวนั้น ตื่นมาก็ได้กินเลย
อุ๊ย
มองเห็นไหมอ่ะ
กินไหม
อย่ามาบูจี้เราสิ ไปละ ไม่ทันแล้ว น้องเป็นตัวของตัวเอง กลัว
น้องเป็ด
อ๋อ น้องต้องเอาไปละลายน้ำหมอ
ใช่มันอาจจะแข็งเกินไป
ยามี่ อร่อยไหม อุ้ยเอาไปละลายน้ำกิน อุ้ยเก่งมากจะหมดแล้ว เอ้ย <laughs> ดูนะคะที่รัก หมดจะหมดแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกเอา อีกนิดเดียว เกลี้ยง
ไหน โอ้ยอิ่มเลย
<laughs> หมดยัง หมดแล้ว ขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะ จับ เอ้ย <laughs> จะกัดหรอ กลัวกัด
นี่เราจะเข้าไปโซนสัตว์
เข้าไปได้เลยไหมเอ่ย
เป็นโซนเล็กๆพับแพรรอเข้าไปแล้ว กับตะกร้าสองตะกร้าของเรา
อันนี้ลูกค้าสามารถเข้าออกได้เลยนะคะ
ให้อะไรก่อนดี
ของผมเขาก็เป็น
น้องกินอันนี้ไหมนะ นี่แบบนี้ ไม่กินอิ่ม
ขออนุญาตแนะนำตะกร้าก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นของเป็ดกับไก่ค่ะ ที่เหลือในตะกร้าสามารถแบ่งให้น้องแพะคาปิบาร่ากวางได้เลย แต่ว่าน้องแพะค่อนข้างที่จะชอบกินหญ้าแครอทแล้วก็คุกกี้ค่ะ เทใส่มือให้น้องได้นะคะ
ย่า เลือกกินเหรอ
ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆลูก
น้องท้องเหรอคะ น้องอ้วน
น้องมีลูกมาสามข้อแล้วครับผมเวลา ใช่เวลาแพ้ยิ่งท้องบ่อยมันยิ่งอ้วน
ชื่ออะไรนะคะ
พัดลมปิว
ทำไมมีมึงอยู่คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำ
ปีให้บ้างไหม
อืม เอ้ยเธอเอ้ย
นี่นี่นี่
ไม่เอากล้องกูเนี่ย ถ่ายให้หน่อย
น้องไม่ยอมจะเอาไปให้คาปิบาร่านะคะ แต่ว่าคนเยอะเหมือนกันน้องก็อาจจะอิ่ม ดูน้อง
Oh, it like carrot.
น้องท้องมาหลายรอบแล้วครับผมแล้วก็เวลาแพ้เขามีท้องบ่อยๆเขาจะอ้วน
I can't eat. Oh, no.
นี่เห็นว่าเป็นลูกแพ้ตัวที่เล็กๆก็คือเป็นลูกเขาหมดเลย
Can I?
Crazy about
I want.
น้องท้องอยู่ ตัวนี้ล่ะ นอนแช่สบายเลย โดนต้อน
This goat scared me.
อืม so cute.
นี่เก็บไม้พายก่อนนะ
ขอให้บ้าง
Capybara.
น่ารัก
เขาท้องค่ะ มีลูกมาสามคอกแล้ว ครั้งละ3-4ตัวเลยน้องก็เลยแบบว่ายิ่งมีลูกยิ่งอ้วน
จำมามาชื่ออะไรอะคะ
White choc ค่ะลูกค้า white chocolate
White choc
Yeah, in a pool of
ลูกค้าสามารถชูอาหารแล้วขอมือน้องได้นะคะขออนุญาตค่ะ
ว้า ว ขอมือ
เดี๋ยวลูกค้าต้องชูข้างหนึงก่อนแล้วก็แบมือข้างหนึงน้องสามารถให้มือได้ค่ะ
อ่ะปีลอง
เฮ้
แฮนก่อนค่ะไว้ช็อก
แฮน
อาจจะต้องถืออีกข้างนึงค่ะลูกค้า
เอา
ชึบโอเค
นี่อ่ะ
โอเค แล้วอีกข้างหนึ่งแบมือค่ะ ไว้ช็อก
เอ้ย
ให้ยังไงอ่ะ
ให้นิดนึง
แบมือให้ได้ใช่ค่ะ
อ๋อ กินอย่างนี้เหรอ
อยากลองบ้าง
โอ้โอ้โทษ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 ให้ก่อน
ได้ด้วยค่ะทางน้องไวช็อกแล้วก็น้องมาริโอตัวสีดำ
โอ้เอ้ย อันนี้
ชอบมาก
อันนี้เหยียบแล้ว หักให้น้องอะ
ไวช็อกแฮนก่อนค่ะ อีกข้างหนึ่งได้ไหม
น้องบอกให้เล็กจัง อามาอีก มา
นู่นนู่นนู่น
มานี่
คนนู้น คนนู้นมีของกิน
ขอมือ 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 อีกข้างหนึง อีกข้างหนึง
ลูกค้าลองเก็บมือแล้วถามน้องว่ากินไหมน้องพยักหน้าได้ด้วยนะคะ
กินไหม กินไหม กินไหม
เออ
น่ารักจัง จำมามาก ยำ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 มุ้ยหน้าแบบอร่อยมาก หน้าแบบอร่อย ตัวไหนที่ท้องอยู่
ตัวนู้นครับผม ท้องประมาณ 3-4 เดือนได้แล้วครับ ประมาณเดือน2 เดือนน่าจะคลอดแล้ว สามารถจับน้องได้นะครับผมสามารถลูบกระดองแล้วก็ลูบบนหัวได้เลย
โอ้แข็งมาก น้องแข็ง ให้น้องหมดเลยเนาะคาปิบาร่าได้เยอะ
ได้ กินใหญ่เลย งับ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 
มันด้วยนะ พี่เขาขัดนะ
หลังสวยเลยใส่อาบน้ำบ่อย
หาเลขหาเลข เห็นเลขอะไรไหม ยัมมี่อยู่
อืม
ให้หมดเลย
ว่าคนเยอะได้ค่ะก็มีผู้ปกครองด้วยหนึ่งคน
อุ้ยอุ้ยมีเด็กป่วน
น้องหมาจะเข้ามาดมแป๊บเดียวแล้วก็ออก
ไฟช็อก
ไว้ช็อกนี่เอง อ่ะ เอาไป
ใช่ใช่ค่ะน้องน้องจะ
Oh, I go again.
ครับ
Give me the rest of the carrot. I want to
รอนะกุ๊กเลย
Oh, that one's still there.
แม่ยังจะ
Oh.
โอ้ <laughs> ดูดิ โดนลุมแล้วแบบ
อ้าว แยกออกมา
ไว้ช็อกไอ <laughs> เป็นเพศอะไรอ่ะ
น้องกินอะไรอะ
น้องกินอันเล็ก ไอ้ไวช็อก ดื้อมาก
เดี๋ยวก็ยกออกมาสิ โทษทีนะ เฮ้ย เฮ้ย ดื้อจริงๆมันของไอ้นี่
<laughs> ของเป็ดเหรอ
กินได้ที่ไหนเออ
ม้าตึงใหญ่มาก เราอยากมาหาตัวนี้ เพราะเราเห็นในเน็ต
หลับเลย มาตื่น
แม่ตึงหลับ
ชี
แม่น่ารัก เขาให้ออก สฟิงค์นิ่มมาก แต่น้องหลับ แล้วก็จับเบาๆ น้องง่วง
แมวซาฟิง
แต่ขนเหมือนกำมะหยี่มาก กำมะหยี่สุด
นี่ มาถึงนอนแล้ว ความถ้วยด้วย นี่ก็เอ้ยจ้าเอ๋ นี่ข้างบนก็เป็นมาถึง มาถึงนอนกันใหญ่เลย
ตึงใหญ่เมื่อกี้ไม่ดู มีนี่อยู่ข้างหลัง
แต่แบบว่าเกาหูต่อด้วย
นิโก้7 ขวบ น่ารัก
แล้วก็มี7 ขวบอีกตัวหนึ่งครับตรงลูกค้าท่านนี้ครับ7 ขวบเท่ากัน
ค่ะ นิโก้
โอ้ย เฮ้ยหงายท้องเลยเหรอ
ให้เกาพุงเหรอ ดูดูดู มีหมาไปป่วนน้องกระตุย ดูดูแสบมาก ทิมเลยนะ เห็นพี่ทิมจาก ช่องของพ่อพ่อ แต่กลางวันเขาก็ง่วงแหละ
ดูนี่ดีกว่า
หนูอ้น ห้ามแหย่
ห้ามแหย่หมู
หลับ น้องหลับ
หลับไปแล้ว
เรามาเล่นกับน้องกระต่าย แต่ว่าน้องแอบอยู่ ชื่อว่าพี่ทิม
ไปดมกระโปรงพี่เขาลูกไม่ได้นะ
พี่ทิมแต่งตัวอยู่ ส่วนหนูอ้นหลับ หนูอ้น ได้เล่นกับน้องแล้ว
ตื่นแล้ว
นอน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 ดีๆนอนตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องกลัว นี่นะจับเบาๆเลย นอนแบบสบายๆสิ นอนดีๆนอนดีๆ โอเค นอนสบายๆแล้ว โอเค <laughs> น่ารักจัง อุ้ย น้องสบายใจแล้วนอนแบบนี้
นอนสบายสุดๆนอนยืดแข้งยืดขา
เหมือนจะตัวเล็กแต่ไม่เล็กนะ
เพราะว่าแบบเวลาเขาสนุกคือแบบเขาหยุดตัวเองไม่ได้
น้องคนนี้ชื่อว่าพี่ทิม น่ารักมาก ตัวใหญ่มากเลย ดีใจแล้วได้เล่นกับมาตึง มาตึงยักษ์ด้วย เราชอบพี่ทิมที่สุดในนี้ นี่1 ขวบเอง ตัวใหญ่มาก พี่ทิมหลับตลอดเลย
ไม่ทำงาน
พี่ทิมไม่รับงาน พี่ทิมหลับ
แก๊งสี่ขา เนื้อก็สี่ขา ปังปัง
ทำไมเขามาเขานั่งออกกองเขารู้ว่าเขาจะได้ออกกอง กิ๊กหล่ออยู่ หล่อไหม สรุปเพศเมีย
<laughs>
ไปแล้ว
ไปไหน
มีขวัญ
ออกมาแล้ว
จบภารกิจเล่น
<laughs>
น่ารักดีนะ
จบภารกิจ
สัตว์เยอะมาก
เป็นแบบแค่ที่เล็กๆนะ แต่ว่า ก็รวมตัวเล็กตัวจิ๋วเอาไว้ได้
ใช่ค่ะ ก็ใครอยากมาก็มาตามกันได้นะ
<laughs> เป็น
ที่ Little Zoo Garden อยู่แถวแถว On nut เนาะปะปี
อยู่ตรง On nut นะ ทางเข้ามันจะลึกลับนิดนึง คือเป็นที่จอดรถ แล้วก็ต้องเดินเข้าไป นี่เราต้องเห็นป้ายนี้นะ Little Zoo Garden นี่ อันนี้
น่ารักมากแพรชอบกระต่ายมากชื่อพี่ทิม
นี่
1 ขวบ 1 ขวบแต่ว่าตัวบึ้มมาก
เป็นกระต่ายยักษ์
กระต่ายยักษ์ introvert
<laughs> น่ารักมากสำหรับวันนี้
ใช่ ไปแล้วค่ะ
See you เจอกันใหม่จ้า